โอ้สวัสดีครับพบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวนะฮะวันนี้เรามารีวิวศูนย์ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์นะฮะ นะก็ชื่อร้านแสงรุ่งเรืองเซอร์วิสนะฮะเบอร์โทรก็ของพี่พงษ์พี่ชายใจดีผมพอดีแกสั่งอะไรนะฮะรถยนต์ผมมาผมมานี้ผมมาส่งนะฮะ ก็สำหรับท่านใดที่อยู่อำเภอบรบือนะหรือจังหวัดใกล้เคียงนะฮะก็อยู่มหาสารคามนะก็โทรหาพี่แกได้นะเพราะพี่แกทำราคาถูกมากย่อมเยานะฮะเน้นเน้นเน้นนะฮะทำราคาเน้นของแท้เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับผมว่านะฮะศูนย์ซ่อมสั่งมีอะไรบ้างฮะ อ่านี้เราก็เข้ามาภายในศูนย์ซ่อมสีแล้วนะฮะก็จะมี นะอันนี้เป็นอะไรของผมเองนะมาส่งจาก จังหวัดพิษณุโลกนะฮะพอดีพี่แกสั่งตัวถังผมมานะฮะ ก็เป็นรถคันนี้เลยนะกำลังยกกันอยู่ นะก็มีอะไรตามรายการ นะสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะ รถซ่อมรถชนนะฮะ หาซ่อมสีไม่ได้ก็โทรหา พี่พงษ์แกเลยเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้นะฮะ นะฮะก็ร้าน ถึงเปิดได้ไม่ถึงปีนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู ห้องอบตัวถังตัวสีกันครับผม ภายในนะฮะก็จะเป็นห้องอบพ่นสีนะฮะมาตรฐานเลยนะฮะแม็กซิมัมนะฮะ นะมาตรฐานมากเลย นะผมให้ดูข้างใน วันนี้ไม่มีงานฮะ ท่านใดที่รถมาซ่อมกับเราไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องที่จอดรถ นะฮะใหญ่มากเลยนะ เป็นสนามฟุตบอลเตะตะกร้อกันได้เลยฮะหลายสนามเลย นะนี่เขาช่างก็กำลังปฏิบัติงานกันอยู่นะฮะ มีทำสีฝากระโปรงนะราคาไม่แพงนะฮะ ก็สอบถาม ก็ได้เบอร์พี่พงษ์เลยเดี๋ยวผมขึ้นไว้ อ่ากำลังปั่นกันอยู่ อ่า อันนี้จะทำสีฝากระโปรงนะฮะ อ่าสวยๆเลย อ่า นะก็อยู่ร้านก็อยู่อำเภอบรบือนะฮะใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะฮะ อ่าสำหรับท่านใด รถชนรถเฉี่ยวไม่รู้ปรึกษาใครนะฮะนี่เลย นะฮะเบอร์พี่พงษ์ของเรา นะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยนะครับช่อง น่านี่กำลังขัดสีอยู่ อันนี้เป็นช่องอะไรนะฮะ เมื่อคลิปที่แล้วไปส่งมาแถมงูให้ลูกค้า <laughs> อ่า ก็พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ แสงรุ่งเรืองเซอร์วิสนะฮะอยู่กับเฮียนะฮะสวัสดีครับเฮีย นะครับสวัสดีครับอันนี้สั่ง อะไรจากเรานะฮะจากพิษณุโลกนะฮะเรามาส่งกันเลย นะฮะก็ใครที่อยู่นะฮะอำเภอบรบือนะฮะสารคามก็มาใช้บริการที่ได้นะฮะ แสงรุ่งเรืองเซอร์วิสนะฮะ เปิดให้บริการแล้ว นะฮะก็ราคามิตรภาพนะฮะรับซ่อมรถประกันทุกชนิดนะฮะ อ่านี่รถรถเงียบก็มาแล้วนะฮะแถวนี้เรียกรถอะไร อ่า นะฮะขับเลยไปหน่อยฮะ ทีมงาน <laughs> อ่า ก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรนะสำหรับท่านใดที่อยู่บรบือนะฮะศึกษาเรื่องการรถชงรถชนอะไรปรึกษาเฮียได้เลยนะฮะ ก็นะฮะ เดี๋ยวเรา เอา หัวรถลงกันนะครับผม